วันนี้นายนพรุจ วรชิตวุฒิกุล อดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวและอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้าศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อยื่นดำเนินคดีกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพมาตราหนึ่งหนึ่งสองประเด็นใหญ่เกิดขึ้นจากนายภูมิธรรมเวชยชัยพยายามนำร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นทูลเกล้าแม้ในทางข้อกฎหมายเขาไม่มีอำนาจหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานายนพรุจให้เหตุผลชัดว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารพ้นตำแหน่งอำนาจยุบสภาก็หมดไปพร้อมกับตำแหน่งนั้นดังนั้นนายภูมิธรรมที่ขึ้นมารักษาการแทนจึงควรทำหน้าที่เพียงดูแลต่อเนื่องจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่แต่ไม่สามารถใช้อำนาจยุบสภาได้เขามองว่าการพยายามนำพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวขึ้นทูลเกล้าคือการนำความมิบังควรขึ้นทูลเกล้าและอาจก่อให้เกิดความระคายเคืองเบื้องยุคลบาทขณะเดียวกันยังเป็นพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความพยายามผลักดันผลประโยชน์ทางการเมืองของพรรคตนเองก่อนหน้านี้ไม่เพียงแต่นายนพรุจที่แจ้งความม หนึ่งหนึ่งสอง กับนายภูมิธรรมเวชยชัยแต่ยังมีนายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่และนายไทยกรพลสุวรรณนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายภูมิธรรมในข้อหาเดียวกันโดยให้เหตุผลว่าเป็นการผลักดันให้สถาบันเบื้องสูงต้องเข้ามาอยู่ในสมรภูมิการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองการแจ้งความซ้ำเติมกันหลายระลอกในประเด็นเดียวกันยิ่งทำให้บรรยากาศทางการเมืองร้อนแรงและทำให้สังคมตั้งคำถามว่าประเทศกำลังจะมุ่งไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่หรือไม่แต่ในคืนวันที่สามกันยายนเวลาเกือบสามทุ่มนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ออกหนังสือเรียกประชุมด่วนเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันถัดมาเหตุการณ์นี้เสมือนเป็นไฟเขียวที่ทำให้ฝ่ายต่างๆมองเห็นทางออกต่อมานายไทยกรและนายสุรทินเดินทางกลับมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งแต่คราวนี้มาเพื่อถอนแจ้งความนายภูมิธรรมโดยย้ำว่าเมื่อกระบวนการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเดินหน้าได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องยื้อให้ประเทศเข้าสู่ความเสี่ยงของการยุบสภาและไม่ควรซ้ำเติมความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนายไทยกรพลสุวรรณกล่าวว่ายอมรับว่าสาเหตุที่เมื่อวานแจ้งความนายภูมิธรรมเพราะเห็นว่ากระบวนการที่นายภูมิธรรมกำลังทำอยู่คือการผลักดันให้พระมหากษัตริย์ทรงเข้าไปอยู่ระหว่างศึกแย่งชิงอำนาจทางการเมืองส่วนนายสุรทินบอกว่าที่ตัดสินใจถอนแจ้งความเพราะมองว่าบ้านเมืองเดินหน้าไปแล้วทุกอย่างยุติแล้วและกำลังจะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่ดังนั้นจึงถอนแจ้งความเพื่อให้เพื่อนๆทุกฝ่ายทุกวงการเกิดความสบายใจยืนยันไม่มีใครกดดันให้ออกมาถอนแจ้งความ
มันง่ายไปหรือเปล่า การขบวนการในการแจ้งความนี้ผมแจ้งความด้วยวาจาซึ่งเมื่อผมเห็นว่าขณะนี้คุณภูมิธรรมไม่ได้มีความพยายามที่จะกระทำไปส่วนของการ ยื่น พระราชกฤษฎีการอบที่สอง นะก็ถือว่าคุณภูมิธรรมอาจจะเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ท่านทำลงไปนั้นไม่ควรที่จะทำเมื่อ
แล้วกระบวนกระบวนการพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมันแล้วเสร็จหรือยังมันครบถ้วนหรือยังกับการที่คุณมาแจ้งความเนี่ย
ก็มีการส่งหนังสือกลับคืนมาซึ่งเรื่องนี้เป็นความลับก็ต้องขอบพระคุณผู้สื่อข่าวที่ถามนะครับแต่ว่าเมื่อ พระราชกฤษฎีกาตีคืนมาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ท่านจะต้องแถลงแต่เมื่อท่านไม่แถลงก็เป็นอันเข้าใจว่าท่านไม่ยอมแถลง
แต่พระราชกฤษ